ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ที่เอามาให้ดูนี้เป็นเศียรพ่อแก่นะครับ ก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี ถามมานะครับ ถามมาว่า เขาไม่ได้เป็นนักแสดงไม่ได้เป็นนักร้องนี่จะบูชาเศียรพ่อแก่ได้ไหม ก็ขอตอบตรงนี้นะครับว่าได้นะครับ ไม่ใช่แค่ผู้ที่ไม่มีอาชีพในสายศิลปะศิลปินเท่านั้นนะครับ ที่บูชา พระฤาษีหรือพ่อแก่อาชีพทุกอาชีพก็สามารถบูชาได้นะครับ เพราะพระฤาษีหรือพ่อแก่นั้นเป็นครู ของศิลปะ ทุกแขนง ทั้งปวงนะครับ สำหรับความเชื่อเรื่องพ่อแก่นะครับ จะกล่าวกันโดยรวมๆได้ว่าพ่อแก่หรือเศียรครูก็เปรียบเหมือนตัวแทนครูบาอาจารย์นะครับเพื่อนๆ ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเรา ซึ่งอาจจะเคยให้ความรู้ความเข้าใจแก่เรามาทั้งในอดีตชาติ อดีตในวัยเยาว์นะครับ วัยเรียนรู้ตราบจนถึงปัจจุบัน เหตุผลที่ว่าทำไมต้องบูชาพ่อแก่ด้วยหลักความเป็นจริงแล้วนั้น คือการแสดงถึงความเคารพนอบน้อม รักและศรัทธารวมทั้งการระลึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์นะครับเพื่อนๆ ก็พูดง่ายๆว่าเศียรของพ่อแก่ก็เป็นตัวแทนของ ครูบาอาจารย์นะครับ ฉะนั้นทุกสายทุกอาชีพการงานก็บูชาได้นะครับ หากปรารถนาจะบูชาขอบารมีพ่อแก่ปกปักรักษาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้สะอาดผ่องใสนะครับ ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่กิจการใดๆให้สำเร็จ มีสติปัญญามีเมตตามหานิยมนำสิริมงคลความเจริญรุ่งเรืองมาสู่การงานของตนนะครับผม บอกว่าการบูชาพ่อแก่และวิธีการขอพรพ่อแก่ให้เป็นผลนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากความตั้งมั่นและก็ศรัทธาด้วยนะครับเพื่อนๆ คือศรัทธาที่บริสุทธิ์นะครับ สำหรับบางท่านที่จะบนบานขอพร พ่อแก่พระฤาษีนะครับ ควรบนบานอธิษฐานจิตด้วยว่าถ้าได้สิ่งของตามประสงค์ นอกจากถวายหมากพลูบุหรี่ผลไม้ดอกไม้แล้วนะครับ หากบน ด้วยการทำบุญเรื่องการสวดมนต์ หรือถือศีลภาวนาด้วยก็จะสำลิดผลดีมากเลยนะครับ พระฤาษีหรือพ่อแก่เป็นครูเป็นอาจารย์ผู้อยู่ใน ผู้อยู่ในพรตอยู่ในศีลนั่นเองนะครับ ถ้าเราบนบานแล้วเราบอกว่าเราจะรักษาศีลให้ด้วยอย่างนี้ก็จะเป็นผลดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อมีพ่อแก่สำหรับบูชาที่บ้านต้องดูแลรักษาสามารถวางพ่อแก่บนหิ้งพระได้ แต่ถ้ามีโต๊ะหมู่บูชาต้องวางเศียรรองลงมาจากแผ่นที่วางพระพุทธรูปนะครับ ข้อห้ามการบูชา พ่อแก่ มิควรตั้งเสมอกับพระพุทธรูปนะครับ วางได้แต่ไม่ให้เสมอ นะครับ การบูชาสักการะและถวายพ่อแก่ บ้างก็ว่าจุดธูปเก้าดอกนะครับ บ้างก็ว่าสิบหกดอกก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ และบางทีก็สิบเก้าดอกก็มี อัน อันนี้แล้วแต่ครูบาอาจารย์แต่ละบุคคลนะครับ ให้ทำให้เราบูชาก็ตามนั้นนะครับ ของถวายก็มีพวงมาลัยหนึ่งพวงหรือดอกไม้หนึ่งกำนะครับ หมากพลูก็ห้าคำ บุหรี่น้ำเปล่าก็หนึ่งแก้ว กล้วยหนึ่งหวี มะพร้าวอ่อนหนึ่งลูก สำหรับเศียรพ่อแก่หรือเศียรครูเป็นการเรียกขานโดยรวมของพ่อแก่ฤาษีร้อยแปดตนนะครับ เศียรปู่ฤาษีในปางต่างๆ ทั้งร้อยแปดพระองค์ศรัทธาของบุคคลนั้นจะเป็นตัวชี้นำ ว่าต้องบูชาปางไหนซึ่งโดยความเชื่อแล้วมักจะเชื่อกันว่าครู อาจารย์หรือองค์ปู่ฤาษีจะกำหนดจิตให้เราได้นำพา หรือได้บูชาเศียรปางนั้นๆเองแต่ท้ายที่สุดเศียรปู่ฤาษีทุกปางก็คือเศียร ครูหรือเศียรพ่อแก่เหมือนกันหมดทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆ คือ เวลาเราจะไปบูชาอย่างนี้จะเหมือนมี เศียรแต่ละปางจะดลจิตดลใจเองครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อนๆผู้ที่บูชาพ่อแก่ควรอยู่ในศีลอยู่ในธรรมตั้งใจประกอบอาชีพมีความปราณีตหรือซื่อสัตย์สุจริตนะครับ มีความรักมีความรักนับถือในอาชีพของตนและของผู้อื่นไม่ลบหลู่ดูถูกอาชีพของคนอื่น จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับผม สำหรับบทสวดคาถาพ่อแก่นะครับก็มีดังนี้นะครับก็ท่องนะโมสามจบก่อนนะครับก็ อุกาสะอิมังอัคคีพหุบุพผังอหังวันทา อาจาริยังสัพพะไสยังวินาศสันติ สิทธิการิยะอปาระปชาอิมัสมิงตะวันตุเม ทุติยัมปิอิมังอัคคิพาหุบุพผังอหังวันทาอาจาริยัง สิทธิการิยะ อปรปชาอิมัสมิงภวันตุเม ตติยัมปิอิทัง อัคคิพหู ปุผังอหังวันทา อาจาริยังสัพพะไสยังวินาศสันติ สิทธิการิยะ อปรประชาอิมัสมิงภวันตุเม สรุปแล้วเศียรพ่อแก่ ก็ สามารถบูชาได้ทุกอาชีพทุกการงานนะครับไม่ใช่เฉพาะนักแสดงนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับวันนี้ก็มาให้คำตอบแล้วครับว่า เราบูชาได้นะครับ แล้วก็บูชาบนหิ้งพระได้แต่ว่าให้ให้ต่ำกว่านะครับให้วางอย่าให้วางเสมอกับ พระพุทธรูปนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามมารับชม ขอบคุณครับ